ว้ายตำรวจ
โอ้กูว่ามันเป็ดแขนห้ำ
ตาย
เป็นอะไร
หมอครับ
ฮะ
โอ้ตำรวจ
ตำรวจ
สวัสดีครับ ไปจะไหนมาจะไหนมีผู้ใดแจ้งมาบอกครับขึ้นมา
เอา สารวัตรทวัฒน์มอบหมายให้มาจับคนทำผิดกฎหมายอยู่ตรงนี้มี
ผู้ใดเนาะ
หมอแหลม
ไม่
อ่ะ
ผมก็มาตรวจอยู่นี่ผมก็สิมีความผิดน้ำกระสัน
น้ำกัน
ครับผมไม่รู้นะผมนอนนา
แล้วมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยหมอแหลมใช่ไหม
ใช่ครับ
มานี่เลยเอาของกลางมา
ทำไมล่ะครับ
ผมว่าคุณโดนจับแล้ว
ข้อหาอะไร
ข้อหา แอบอ้างตัวเป็นมนุษย์
โอ้ย
ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วมีอีกไหม
ข้อหาที่สองแอบอ้างตัวเป็นหมอหลอกลวงประชาชนต้มตุ๋นประชาชน
เอาตาย เอาใครจะไปรู้หรอคุณตำรวจนึกว่าอบรมอสมมาแล้วจะรักษาคนได้
จะบ้าหรือไงเขานั่งอยู่ในข้ออบรมอสมมาเขาก็เป็นหมอกันทั้งบ้านทั้งเมืองกันสิ
แต่ผมเอาคนไข้อยู่ทุกคนนะครับหมวด
เอาอยู่ยังไงไหนลองพูดมาสิ
ไม่อยู่ศาลาสวดสวดก็นอนไม่ง่อยอยู่กับบ้านไปไหนมาไหนไม่ได้จากลายหรอครับหมวด
ถ้าอย่างนั้นหมวดมอดก็เอาอยู่เหมือนกัน
อยู่ยังไงล่ะครับหมวด
เอาแกไปอยู่ในห้องขังไงแหลม
จะจับผม
เป็นหมอเถื่อนนี่ รักษาคนไข้ได้ไง
งั้น
ปวดหัวเลยกู
พาราสักเม็ดไปครับหมวด
พาราอะไรเนี่ย
ไปแล้วกู
เอาเนี่ยว้าย จะหนีไปไหน